วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งแรกโดยมีรัฐมนตรีเศรษฐกิจและตัวแทนภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมซึ่งนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยงานที่แต่ละกระทรวงกำลังขับเคลื่อนโดยเฉพาะนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคนเพื่อให้เกิดความสำเร็จเห็นผลสัมฤทธิ์ภายในเวลาอีกไม่ถึง4เดือนตามแนวคิดกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวเพื่อให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างรวดเร็วลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น
กรรมการที่นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในคณะกรรมการนะครับได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและใช้เวทีนี้เป็นการพูดคุยอัปเดตข้อมูลงานที่แต่ละกระทรวงนะครับกำลังขับเคลื่อนและมีการแลกเปลี่ยนความคืบหน้าข้อชี้แนะกับทางภาคเอกชนด้วยนะครับการขับเคลื่อนนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความสำเร็จและเห็นผลสัมฤทธิ์ภายในระยะเวลา ที่เรามีอยู่คือ 4 เดือนนะครับตามแนวคิดกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัว
ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามาตรการที่จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าเป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งมีความจำเป็นจะต้องออกมาขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่มีการชะลอตัวอย่างมากโดยกระทรวงการคลังจะเสนอให้เป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยวประกอบไปด้วย3มาตรการหลักได้แก่มาตรการทางภาษีให้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคนละ 20,000 บาทโดยจะให้สิทธิ์ในการลดหย่อนสำหรับการท่องเที่ยวเมืองหลัก1เท่าและเมืองรองให้สิทธิ์ลดหย่อนได้ 1.5 เท่าเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนี้ส่วนโครงการเร่งรัดการจัดประชุมสัมมนาของภาครัฐรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้เบิกจ่าย60%ของงบอบรมสัมมนาภายในเดือนมกราคม 2569 และมาตรการสนับสนุนการปรับปรุงโรงแรมและที่พักให้สิทธิ์หักค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงโรงแรมได้2เท่าสำหรับเมืองรองโดยเฉพาะโดยให้สิทธิ์ใช้จ่ายได้ถึงเดือนมีนาคมปีหน้า
เราจะมีมาตรการให้ โรงแรม ที่เป็นที่พักเนี่ยโดยเฉพาะเมืองรองเนี่ย ที่เขาต้องการมาปรับปรุงโรงแรม ให้เขามีโรงแรมที่เขาน่าอยู่คนอยากไปพักโดยเฉพาะเมืองรองเนี่ยส่วนใหญ่คนจะขับรถผ่านเพราะฉะนั้นเมืองรองต่างๆเนี่ยโรงแรมจะได้ค่าใช้จ่ายหักภาษีนะครับตรงนี้ได้2เท่า มาปรับปรุงติดแอร์เพิ่มปรับปรุงลงทุนพัฒนาโรงแรมและว่าไม่ได้ปรับปรุงเฉพาะโรงแรมอย่างเดียวอยากให้เพื่อความยั่งยืนด้วยเช่นติดโซล่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายของโรงแรมเพื่อความยั่งยืนสีเขียวในระยะยาว ขณะเดียวกันก็จะมีในเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสียที่ปล่อยน้ำเสียต่างๆอันนี้ก็จะสามารถมาปรับปรุงโรงแรมให้เขามีขีดความสามารถในการแข่งขันมีโรงแรมที่ใหม่ขึ้นคำนึงถึงความยั่งยืนในระยะยาวมากขึ้น
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้เริ่มจากกระทรวงการคลัง ส่วนในสัปดาห์หน้าจะพิจารณา Action Plan ของกระทรวงพลังงาน และสัปดาห์ถัดไปจะพิจารณา Action Plan ของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน โดยคาดว่ามาตรการเศรษฐกิจช่วงปลายปีของรัฐบาลจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.4 มาริชโย รายงาน